นิดนึงโคนหอมกับใบหอมนะ
ครับผม
โอเคครับ
โอ้ น่าทาน
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ยินดีต้อนรับสู่รายการปันความรู้สู่ชุมชนนะครับ วันนี้ได้โอกาสเลขาหนีไปเที่ยว ขอทำหน้าที่พิธีกรแทน เนื่องจากได้เชฟใหญ่นะครับป๋าสาวกิจสวัสดีครับเชฟ
สวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับผอสวัสดีครับ
อ่า
โอ้ย
ป๋าสาวกิจนะครับ แขกประจำของเราอดีตผู้ก่อตั้งสมาคมเชฟแห่งประเทศไทยแล้วก็นายกนะครับ
ใช่ครับผม
ปัจจุบันก็ยังเป็นอุปนายกของสมาคมด้วย
ครับผมครับผมอยู่ยังยังยังเอ่อสัมพันธ์สมัยตรีกับสมาคมอยู่ตรงนี้ครับครับ
ครับผม วันนี้เชฟป๋าจะมาสาธิตเมนูสุดหรูให้เราทาน
ครับ
นะครับ เป็นอะไรครับป๋า
คือจริงๆแล้วเออนี่เราจะยำส้มโอแบบโบราณนะครับยำส้มโอมันมียำจริงๆแล้วยำส้มโอมีสองแบบ
อืม ครับ
แบบฉ่ำกับแบบฉ่ำก็คือเราจะมีน้ำมะขามวันนี้คือโบราณแต่ถ้าสมัยใหม่นี่เขาจะเขาเรียกยำแห้ง
ครับผม ครับครับ
ยำแห้งก็จะไม่มีน้ำมะขามเปียกจะใช้มะนาวแทนครับผมแต่วันนี้เราเอาแบบโบราณจริงๆเลยครับผม
ครับ เพราะฉะนั้น
ก็เป็น ยำส้มโอกุ้งสด
ครับผม
ครับผม
อ่ะงั้นรบกวนป๋านะครับ แนะนำสูตรผสมส่วนผสมก่อนวันนี้ครับ
ครับโอเคส้มโอนะครับส้มโอส้มโอเราที่จะใช้ยำส้มโอได้มีสองแบบ
ครับ
นะครับส้มโอขาวน้ำผึ้งก็แบบหนึ่งสีขาวและหรือเป็นแบบนี้เขาเรียกทองดี
ครับผม อ่า ครับผม
คือเขาเรียกส้มโอเนื้อเราต้องการส้มโอที่เนื้อแข็ง
ครับ
เนื้อแข็งถ้าว่าเนื้ออ่อนนั้นมันจะฉ่ำแล้วเวลาเวลายำแล้วมันจะเปียกอ่าครับ
อ๋อแล้วรสชาติของส้มโอต้องเป็นยังไงครับ
ครับผม จริงๆแล้วมันต้องอมเปรี้ยว
อืม
อมเปรี้ยวแล้วตอนนี้เราก็มีอมเปรี้ยว
ขอแอบชิมได้ไหมฮะ
ยำได้ครับแต่ถ้าหวานเลยเนี่ยหรือเอามันๆเนี่ยมันจะไม่อร่อย
อืม
ต้องให้มีอมเปรี้ยวด้วยครับผมครับ
ครับผม มีส้มโอแล้ว
อ่าตอนนี้ส่วนผสมก็จะมีกุ้งนะครับ
ครับผม
กุ้งนี่กุ้งนี่เราจะผ่าหลังก็ได้หรือจะเอาไม้จิ้มฟันแทรกเข้าไปตรงนี้เอาเอา
ครับผม
เส้นดำออกนะครับ
อ่า ไม่เอาหางเนาะครับ
เอาเอาไม่เอาหางอันนี้อันนี้คือเราเราเอาออกหมดแต่บางที่เขาเอาหางไว้ก็สวยดีแล้วแล้วแล้วแต่ครับ
อืม ครับผม อ่า
โอเคแล้วก็
เครื่องปรุง
เครื่องปรุงก็จะมีหลักๆก็จะมีโอเค หอมแดง
ครับ
พริกจินดาฝอย
ครับ
นะครับพริกจินดาฝอยถ้าใช้พริกขี้หนูมันจะเผ็ดมากเอาพริกจินดาสีแดงนะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วนี่จะมีมะพร้าวคั่วกุ้งแห้งถั่วลิถั่วลิสงคั่วถั่วลิสงอบนะครับแล้วเราใช้มีดใช้มีดมาหั่น
อือฮึ
สับมันเพื่อไม่ให้น้ำมันมันออกแต่ถ้าเราใช้ตำเนี่ยน้ำมันจากถั่วมันจะออก
อ๋อ ครับผม
แต่แล้วมันก็มันก็จะเหนียวครับผมแล้วก็ปรุงด้วยน้ำปลา
อา ครับผม
น้ำตาลทราย น้ำมะนาวแล้วก็มะขามเปียกนะครับ
อ่าอันนี้ขาดไม่ได้ใช่ไหมถ้าสูตรโบราณ
ไม่ไม่ใช่ครับผมแล้วก็อันนี้ตกแต่งด้วยใบหอมนะครับใบหอมอันนี้โคนขาวๆก็นี่ใบเขียวๆอันนี้โรยบนแล้วก็จะแต่งด้วยมะเขือ
นะครับ อ่า อืม อ่ะ
กับในจานนี่ก็จะผักกาดแก้วหรือจะถ้าเรามีผักอย่างอื่น
อ่า
อย่างเช่นคอสเคิร์ตอะไรได้หมดนะครับแล้วก็
ครับผมด้านนี้
อันสุดท้ายก็คืออันนี้ก็คือเป็นหอมเจียวนะครับหอมเจียวนี่เจียวยากอยู่นะครับเราต้องหั่นซอยให้ฝอยๆแล้วก็ให้มันเสมอกัน
อืมอืมอืม
มีหนามั่งบางมั่งแล้วเวลาเจียวปุ๊บเนี่ยไอ้ที่บางก็จะสุกไอ้ที่หนาก็จะไม่สุกมันก็จะ
อืม ครับ
ออกมาเป็นสีดำมั่งอะไรเงี้ยแต่นี่
อ่า
อาจารย์เขา เจียวมาให้สวยมาก
เข้าใจว่าเทคนิคการเจียวหอมนี่ต้องเป็นเราเรียกว่าน้ำมันเย็น
ใช่น้ำมันเย็นไม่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 ได้ร้อนค่อยๆไปเรื่อยๆเหมือนก็กระเทียมเหมือนกันครับผมทีนี้อันดับแรกเลยผมไม่เสียเวลานะครับผมก็จะ
อ่า อ่าครับเชิญเลยครับ
เปิด น้ำให้เดือดก่อน นะครับน้ำเดือดก่อนเพื่อลวกกุ้งนะครับกุ้งก็ไม่ต้องลวกให้สุกมากนะครับแล้วเราก็จะเตรียมภาชนะง่ายๆเลยครับ
อืม ครับผม
ลวกกุ้งเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาอุ่นอุ่น อุ่นมะขามเข้าไปนั้น ใจเย็นนิดนึงตอนนี้เรามาดูส้มโอก่อนนะครับ
ครับผม
ส้มโอเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ้าคนโบราณเขาเรียกว่ายำมด
ทำไมอะฮะ
มันคล้ายๆเนี่ยเวลาเวลาเราฉีกมาเป็นเนี่ยคล้ายๆมดไหม
อ๋อเป็นเป็นชิ้น
คล้ายๆมดไหม นะครับ อ่าเป็นเป็นเป็นเม็ดคล้ายๆเม็ดมันเขาเรียกว่ายำมดนะครับแต่นี่
อ่าเป็นเม็ดเม็ด ครับผม
สมัยสมัยก่อนเขาจะฉีกให้เล็กๆนะครับเรียกยำมดแต่สมัยนี้เราต้องฉีกให้เป็นคำ
อ๋อ
เป็นคำก็คือให้ใหญ่ๆหน่อยมันจะได้ texture ด้วยได้เนื้อได้เนื้อมันเยอะๆนะครับนี่คือวิธีการ
อ่า ป่าครับแล้วแล้วถ้าคนที่เขาไม่ทานส้มโอหรือเขาทานแล้วถ่ายท้องอ่ะใช้อย่างอื่นแทนได้ไหม
อ่า ได้ครับก็เหมือนก็จริงๆแล้วเหมือนก็ยำไอ้ถั่วพูก็ได้
ครับ
ผักบุ้งก็ได้ผักกระเฉดก็ได้นะครับหรือจะเป็นไอ้ถั่วฝักยาวก็ได้
อืม อืม
แต่มันมีแต่นิดนึงก็คือเราอาจจะไม่ใส่ มะขามเปียก
อ๋อ
นะพวกพวก พวกยำถั่วพูเขาจะไม่ใส่แต่ว่าเขาใส่น้ำพริกเผาแทน
ครับผมอืมอ๋อแต่สูตรวันนี้ไม่มีน้ำพริกเผาเนาะ
ครับผมนะครับ อันนี้ ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ
โอเคนี่
อ่ะ
น้ำเราเดือดแล้วครับ
น้ำเดือดนิดนึงนะครับตอนนี้ขออนุญาตมาลวกกุ้ง
เออ ครับ ลวกกุ้ง โอเค
โอเคได้กุ้งแล้ว
ครับ
จากนั้นทำอะไรต่อ
อ่าเดี๋ยวจะเราจะทำให้น้ำซอสแต่แต่ว่าแต่ต้องมาอุ่นร้อนนิดหน่อยก็คือน้ำมะขามแต่อาจารย์นี่ผมเสริมนิดนึงถ้าเกิดคนไม่ชอบกุ้งแพ้กุ้งสามารถใช้ไก่ต้มและฉีกได้หรือไม่งั้นก็พวกปลาหมึก
อ๋อ อ๋อ ครับผม
อะไรเงี้ยได้หมดนะครับบางคนเขาแพ้กุ้งนะครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้คนแพ้กุ้งเยอะ
ก็คืออย่างนี้ครับเวลาทำอาหารเนี่ยเราต้องต้องคิดแผนแผนแผนสองด้วยก็คือถ้าคนไม่กินนี่ไม่กินนั่นโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับโอเคแต่นี้น้ำมะขามนะครับ อันนี้ไม่ต้องเพราะรู้สึกมันข้นนี่จะเปรี้ยว ครับ อันนี้ครับตามเติมเติมน้ำนิดเดียว
เติมน้ำไหมครับเนี่ย
นิดเดียวครับ นิดเดียวไม่ต้องเยอะ โอเคแจ๋วเลยครับแจ๋วแจ๋ว โอเค ครับ อันนี้เราก็เอ่อ อุ่นอุ่นน้ำมะขามแล้วก็น้ำปลา
อืม
เล็กน้อย ก็น้ำตาลนะครับ โอเค แค่แค่นี้เอง เดี๋ยวพอน้ำตาลมันละลายนะไปกับน้ำมะขาม แล้วก็น้ำปลา คือเวลาปรุงอาหารนะผมผมอยากจะบอกท่านผู้ชมนิดนึงว่าการปรุงอาหารเนี่ยพยายามถึงเรื่องเราจะมีสูตรเต็มที่แต่เราไม่ใส่ร้อยเปอร์เซ็นต์เราใส่แค่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนคือปรุงอ่อนสามารถเพิ่มเติมได้แต่ถ้าเราปรุงเต็มที่แล้ววัตถุดิบบางอย่างเนี่ยอย่างเช่นน้ำปลาทิพรสน้ำปลาหอยหลอดน้ำปลาตาเชฟอะไรเนี่ยมันมันความเค็มเข้มข้นมันอ่าใช่ครับ
อ๋อ ครับ ไม่เท่ากัน อ่า
ครับผม
ใช่ครับ
อ่อนๆแล้วทำเพิ่มได้นะครับ โอเคแค่นี้พอเอาแค่ไม่ต้องเดือดเอาแค่ให้ละลายนะครับเสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็เราก็มานี่เลยครับอาจารย์อันนี้ใส่หม้อผสม
อ่า
ครับ เอาหมดเลยดีกว่าให้
อันนี้กุ้งแห้งนะคร
ครับกุ้งแห้ง
ับ
พริกไม่ต้องเยอะ
พริกอ่าถ้าท่านไม่ชอบเผ็ด
ครับ
เนาะ
ก็
ปรุงเพิ่มได้
ครับ
หอมแดงซอยครับ
ครับ กุ้งเลย
กุ้งว้าว
ครับ แล้วก็อันนี้มะมะพร้าว
มะพร้าว
มะพร้าวคั่ว นะครับ แล้วก็
โอ้แค่นี้ก็น่าทานแล้วอ่ะ
ครับน้ำมะนาว โอเค
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราสามารถจะเพิ่มเพิ่มได้ความเข้มข้นนะครับอันนี้ก็ถั่วลิสง ครับ ไม่ยากเลยครับ โอเค
เห็นไหมครับท่านผู้ชมทำง่าย
ครับ แต่ว่าถึงจะใครชำนาญไงก็แล้วแต่เวลาทำอาหารต้องชิมทุกครั้งนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมผมจะชิมดูก่อนมัน
งั้นเดี๋ยวไปไป
เออมันขาดอะไร อืมรสดีแล้ว รสดีมากเลย
อืม
ครับผม โอเค เดี๋ยวแล้วก็ แบ่งหอมนี่ไว้ครึ่งหนึ่งใส่อีกครึ่งหนึ่งไว้โรย
ครับผม
โอเคครับ สุดท้ายก็สุดท้ายก็ขาดไม่ได้
ส้มโอ
อ่าส้มโอ
อันนี้เวลาเคล้าต้องเคล้ายังไงครับ
ก็คลุกเลยคลุกได้คลุกไอ้ทัพพีสองอัน ครับ อ๋อใหญ่ไป โอเค
เขาเรียกเคล้าโยงโยง
ครับ
ใช่ไหมครับคือไม่ให้
ใช่ใช่เขาเรียก แค่เขาเรียกว่าสงสงอ่าฮะ
อ่าเพื่อไม่ให้ส้มโอช้ำ
ใช่
อืม
แต่ผมจะนิดนึงโคนหอมกับใบหอมนะ
ครับผม
โอเคครับ
โอ้ น่าทาน
ครับก็สีสันนะครับคืออาหารให้ออกมาเป็นสีสีสันสวยๆนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วแต่งข้างบนอีกทีหนึ่งนะครับ
อ๋อ ครับครับ
แต่งข้างบนก็คือ
อ๋อผมนึกว่าเสร็จแล้วนะ
ยางฮะยางมันต้องมี นะครับ หอมเจียวนะครับพริกนี่ก็อาจจะโรยไว้ข้างๆนิดนึงเผื่อเผื่อเขาบางคนทานเผ็ดใช่ไหม
ครับครับ
โอเคครับ อันนี้แล้วก็
อืม เดี๋ยว
มีฮะมีต้องมีมีเขียวต้องมีให้ให้ตัดกันนะนะ
อ่า
ครับผม
เหลือมะเขือเทศนะ
มะเขือเทศเราก็จะจะแต่งนิดหน่อย
ครับผม เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม ไงครับ ยำส้มโอสูตรโบราณ
ครับผม
โดยเชฟเสาวกิจนะครับ
ครับ
น่าทานไหม โอ้น้ำลายสอแล้วเนี่ยอยากไปละ ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับ อาหารไทย อาหารตะวันตกหรือขนมเบเกอรี่ อย่าลืมนะครับ ติดต่อวิทยาลัยดุสิตธานี ศูนย์การศึกษาเมืองพัทยาที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ในโอกาสหน้า วันนี้ทางวิทยาลัยต้องขอขอบพระคุณ เชฟเสาวกิจอย่างมากนะครับ ขอบพระคุณครับ
ยินดีครับยินดีครับยินดี
เดี๋ยวเราไปทานส้มโอกัน
ครับครับครับลาครับ
ลาครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ